เธอไปจำนำของบ่อย
เหรอ
อันนี้เป็นโรงรับจำนำทั่วประเทศเลยนะ
ทั่วประเทศเลย
120 คน
ใช่
ทุกคนสนใจเรียนนะ
120คน โอ้โหนั่งแบบนิ่งคือเงียบเลยล่ะ
ก็คือตั้งใจ
หลับ เห็นคุณลุงคนหนึ่งหลับสบายเลยแอร์เย็น
<laughs> สวัสดีครูพีทวันนี้เรามาทำอะไรกันภารกิจอะไรกันดีกว่าวันนี้
สวัสดีเอหลวม
สวัสดีครับ
เอาเหรอ
เออ
พอดี อยู่ในเพจเรามันต้องพูดอะไรประมาณนี้คนชอบ
อ๋อเออใช่สวัสดีหลวมเนาะ
คนชอบคนชอบ
วันนี้เรามาทำความดีเขาเรียกว่ามาใช่นอกจากที่เราขายกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วนะคะเรายังเป็นครูสอนดูกระเป๋าแบรนด์เนมแท้ปลอมวันนี้เราได้รับหนังสือเชิญนะคะจากสถานธนานุเคราะห์นะคะเรียกง่ายๆเอาดีกว่าที่เธอ
ความดีอีกละ
คุ้นชินกับเธอไปจำนำของบ่อย
เหรอ
อันนี้เป็นโรงรับจำนำทั่วประเทศเลยนะ
ทั่วประเทศเลย
120 คน
ใช่
ประมาณถ้าเป็น100โรงทั่วประเทศ
ร้านจำนำของรัฐบาล
อ่าใช่
ซึ่งปกติคือจริงๆอ่ะกระเป๋าเนี่ยแต่ก่อนไม่ค่อยมีไป
อืม
กระเป๋าแบรนด์เนมคือบางทีก็มีกระเป๋านะแต่ว่าไม่มียี่ห้อเขาก็ตีตกไป
มากก็ไปจำนำครกอ่ะสากมีสากมาด้วยไหม
อะไรอะไอ้ที่ทำที่ไดผมที่ม้วนผมอะไรเงี้ยใช่ไหมเมื่อวานที่เขา
ที่หนีบผมเขาเล่าให้ฟังว่าแบบว่า
เล่าให้ฟังว่าเยอะ
ช่วงโควิดที่หนีบผมก็ไปจำนำแต่เดี๋ยวนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปเอากระเป๋าแบรนด์เนมไปจำ
อืม เริ่มมีมาบ้าง
ก็เลยต้องมีการมาเรียน
ใช
แล้วเราก็ได้รับหนังสือเชิญให้มาเป็นวิทยากรสอนในวันนี้
่ เขาเรียกว่าได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานภาครัฐละ
มากที่สุด
โอ้โหมากที่สุดเลยเหรอ
<laughs> มากที่สุดเลยแล้ววันนี้จะสอนวิชาอะไรบ้างคะครูพีท
ดีเหมือนกันนะเนี่ย ก็จะมีแบรนด์แบบว่าที่เขาจะได้เจอนะครับอย่างเช่นหลุยส์กุชชี่
ได้เจอเนาะ
MCM
MCM แล้วก็ Chanel
อืม สี่แบรนด์นี้ว่าอาจจะพอได้เจอบ้างอะไรเงี้ย
แล้วเราก็สอนกัน2วันนะคะวันที่6กับที่7แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่2แล้ว
อืม
60คนรอบละ60คน ทุกคนสนใจเรียนนะ
120 คน โอ้โหนั่งแบบนิ่งคือเงียบเลยล่ะ
ก็คือตั้งใจ
หลับ เห็นคุณลุงคนหนึ่งหลับสบายเลยแอร์เย็น
<laughs>
แอร์มันเย็น
เขาตั้งใจเรียนเขามีสมาธิก็แบบ
อ้าวเหรอ ใช่เพราะว่าถามทีมงานแล้วเขาบอกว่าถ้าเขาไม่สนใจเขาจะคุยกันเลย
เออ อ๋อคุยกันเลยแต่นี่คือสนใจ
คุยกันเลย สนใจ
แสดงว่าหลังจากนี้นะคนที่เรียนกับโรงรับจำนำ120ท่านทั่วประเทศเนี่ยจะมีความรู้เรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมโดยมาตรฐานการสอนจากเรา
ดูได้ละไม่ใช่ว่าเอ้ยเอาของปลอมหรือว่าเอาของไปเรื่อย
มาตรฐานของโรงรับจำนำนะคะสำเร็จการศึกษาจาก The Cat Fake Brand Name
ใช่
ดังนั้นคุณจะไปเอาของปลอมหรือของอะไรอย่างเงี้ยไปจำนำเขาไม่ได้เพราะเขามีความรู้แล้ว
เดี๋ยวผิดกฎหมายนะ
โดนจับนะ
เออโดนจับนะทำ
แล้วก็เป็นข่าวดีด้วยว่าถ้าเกิดใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมสามารถเข้าไปโรงรับจำนำของรัฐได้แล้ว
ใช่เดี๋ยวนี้ได้แล้วนะฮะอืม
ใช่เพราะเขาก็จะเริ่มเปิดรับจำนำกระเป๋าแล้ว
ดอกถูกด้วย
อืมใช่ใช่ใช่รวมจำดอกถูกด้วย
ดอกถูกดอกถูก
อืม
เนาะแสดงว่าร้านที่รับจำนำกระเป๋าทั่วๆไปก็จะ ล่มสลายละ
ไม่ใช่เขาก็มีเงื่อนไขคนละแบบเพราะว่า
อ๋อ เนาะเงื่อนไขคนละแบบ
จากที่ครูสัมภาษณ์เขาบอกว่าจำนำสุด10 ปี
ยังต่ออยู่เลย
ยังต่ออยู่เลยอันเรื่องจริงนะ
เป็นทีวีนะเป็นโทรทัศน์10 ปี
10ปีนะ เออ
ยังต่ออยู่เลยตอนนี้เปิดไม่ติดละ ไม่รู้ต่อดอกทำไม ไม่ได้เปิดมา10 ปี
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดู
บรรยากาศข้างในดีกว่า
บรรยากาศว่าเป็นไงว่าสนุกขนาดไหนค่ะ
โอเคครับ
กระเป๋าราคามันจะโดดขึ้นลงมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยอย่างอันนี้ก็คือตัวอย่างของปลอมนะ งั้นครูถามคำถามที่เกี่ยวกับวิชาชาแนลแล้วกันใครตอบเร็วสุดยกมือไวสุดได้เล่มนี้ไปมูลค่า550นะคะ
แต่จริงๆคือถ้าจริงๆมันคือแผ่นอะไหล่แหละ metal plate ก็คืออะไหล่ที่เป็นโลหะแล้วเขาเอามาสลักเอานะครับ
CR TR TR ไปดูตารางมันอยู่ในไหนคะ ไปดูตาราง อ่ะยกมือยกมือค่ะ พี่ สีชื่อเต็มว่า Ivory Gold โอเคค่ะ เขากับเราเนี่ยเจอของปลอมเยอะมากแต่ละคดีเจอแบบ500,000อย่างนี้ก็มีนะคะที่ครูไปช่วย ก็เพิ่งออกมาจากห้องสอนนะคะเสร็จ
ใหม่ๆเลย
เรียบร้อยวันนี้ก็ต้องขอม้าไปก่อนนะคะ
ลาพอ
ลานะคะเราก็จะมีเขาเรียกว่า CSR ทำความดีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ่อย
กิจกรรมประมาณนี้เนาะ บางทีก็ไปสอนสปาให้คนในเรือนจำ
ๆ
นะครับผลนี้ก็สอน เกี่ยวกับความรู้แท้ปลอมให้กับหน่วยงานภาครัฐเนาะ
โรงรับจำนำใช่สรุปแล้วก็คือ
2 วันวันละครึ่งครึ่ง
120 คนนะคะก็จะเป็นโรงรับจำนำทั่วประเทศไม่ว่าจะมาจากภูเก็ตเชียงใหม่อย่างเงี้ยก็จะมารวมตัวกันนะคะ
อืม
เป็นโรงรับจำนำของภาครัฐนะคะ
ทั่วประเทศเลยนะครับอืม
ภาครัฐนะคะจะเห็นได้ว่าคือตอนนี้ภาครัฐก็หันมาสนใจเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมกันมากขึ้น่นะแต่ก่อน่เราเคยเห็นแต่โรงรับจำนำของเอกชน
ใช ใช เอกชนทั่วไปเนาะที่จะรับพวกนี้
แต่ตอนนี้ ใช่แต่ตอนนี้เป็นโรงรับจำนำของรัฐแล้ว
ได้นะแล้วเดี๋ยวก็ลองไปดูว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าใครสนใจอยากจะลองไปจำนำกับ โรงรับจำนำภาครัฐก็ลองเอาเข้าไปดูได้นะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามีกิจกรรมอะไรเดี๋ยว The Brand Bag ก็จะมาอัปเดตให้ได้เห็นกันนะครับนอกจากไลฟ์สดเนาะ
ทำความดีแล้วก็เป็นเนาะ
ใช่นอกจากที่ด่าลูกเพจไป
นอกจากไม่ใช่ว่าแค่ปากดีอย่างเดียว
นะครับในไลฟ์ก็ทำความดีลบกลบ
<laughs> เราก็เหมือนทำ ลบได้ไหม
ไม่ได้
<laughs>
เขาก็ยังรู้สึกไม่ดีกับเราอยู่เหมือนเดิม
เราก็พยายามทำตัวดีให้เขารู้สึกว่า คือเราก็มีเรื่องดีๆอยู่บ้างจะได้ไปกลบล้างว่าเอ้ยที่เรื่อง
ใช่ใช่ กบลบหักลบกลบหนี้
เรื่องที่ไปด่าเขาหรือไปเหวี่ยงวีนเขาเรื่องเขาคืนของบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เคยมีความดีอยู่บ้างก็คือทำความดีอยู่
อืม ได้ความทำดี
ก็มีมุมความดีอยู่บ้าง
ก็ถือว่าให้อภัยแล้วกันเนาะที่เคยปากดีใส่ไป
<laughs>
ว่าเรามีแต่ รักลูกเพจ
โอเคก็ขอม้าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ลา สวัสดีครับ